โรงเรียนวัดสาลี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1 ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 2 ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งหมดจำนวน 133 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 13 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเบญญาภาเชื้อเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสาลี โดยการนำรูปแบบ Best Model มาขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนวัดสาลี เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำทางการศึกษา คู่คุณธรรม เลิศล้ำเทคโนโลยี บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ครอบคลุมพัฒนาการ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา สอดคล้องตามบริบทท้องถิ่น ส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ มีการสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาการเรียนการสอนระดับประถมวัย ตลอดจนนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการออกแบบและจัดประสบการณ์ทั้ง 6 กิจกรรมหลัก ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น หรือการลงมือปฏิบัติให้กับผู้เรียนปฐมวัยอย่างยืดหยุ่น โดยครูผู้สอนที่มีความรู้ และได้รับการพัฒนาวิชาชีพ เกี่ยวกับการจัดประสบการณ์ปฐมวัยโดยตรง และทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้นักเรียนได้เรียนรู้ และค้นพบความรู้ มีการประเมินพัฒนาการผู้เรียนปฐมวัยตามสภาพจริง เพื่อการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ และรายงานผลการจัดการเรียนรู้ต่อผู้เกี่ยวข้อง มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาด้านร่างกาย มีความคิดและจิตใจที่ดีงาม มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มีพัฒนาการด้านสติปัญญา และมีมุมประสบการณ์ที่เน้นให้นักเรียนได้ฝึกลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากประสบการณ์ตรงผ่านการเล่นอย่างมีจุดมุ่งหมาย ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกทำกิจกรรมตามความสนใจ ส่งเสริมพัฒนาการครอบคลุมทุกด้าน ประเมินพัฒนาการตามสภาพจริงอย่างหลากหลาย เพื่อการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล จากการบริหารการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วม การจัดประสบการณ์ที่มีคุณภาพ การสนับสนุนส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ และความร่วมมือร่วมใจของโรงเรียน วัด และชุมชน ทำให้นักเรียนปฐมวัยของโรงเรียนวัดสาลี มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเต็มตามศักยภาพ มีความคล่องแคล่ว กระตือรือร้นในการเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย เกิดทักษะการคิด และการสื่อสารเหมาะสมตามวัยอย่างมีคุณภาพ